จีมินพาซองอุนทุบสถิติ BTS บน iTunes ด้วยเพลง With You ฮาซองอุนและจีมิน BTS สร้างประวัติศาสตร์ด้วยเพลง With You ของพวกเขา หลังกลายเป็นเพลงที่ขึ้นอันดับหนึ่งบน iTunes ใน หนึ่งร้อย ประเทศได้เร็วที่สุด เมื่อวานนี้คู่เพื่อนซี้สุดเลิฟฮาซองอุนและจีมิน BTS ได้ปล่อยเพลง With You ที่ทุกคนรอคอย With You เป็นเพลงประกอบละครเรื่อง Out Blue ทางช่อง ที วี เอ็น ซึ่งหลังจากปล่อยออกมาเพลงนี้ก็ได้ขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ต iTunes ทั่วโลกในทันที With You เดบิวต์ที่หนึ่งในชาร์ตเพลง iTunes ทั่วโลก และในชาร์ตเพลงของ iTunes ของยุโรป นอกจากนี้ยังขึ้นสู่อันดับหนึ่งในกว่า หนึ่งร้อย ประเทศในเวลาไม่ถึง ห้า ชั่วโมง รวมถึงสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส สิงคโปร์ สเปน ไต้หวัน และอีกมากมาย นอกจากนี้ With You ยังเป็นเพลงที่เร็วที่สุดที่เคยขึ้นอันดับหนึ่งบน iTunes ใน หนึ่งร้อย ประเทศอีกด้วย ก่อนหน้านี้สถิตินี้เป็นของ BTS ด้วยเพลง Dynamite เท่ากับว่าจีมินทำลายสถิติของวงเขาเอง ทางช่องของเราขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ